การอดทนกับสิ่งที่ไม่ใช่ มันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นมา อ่อนแอบ้างก็ได้นะ เพราะความเข้มแข็งมากไป มันไม่ได้ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเสมอไป ร้องไห้บ้างก็ได้ ถ้าการฝืนยิ้มมันทำให้เหนื่อยเกินไป แคร์ความรู้สึกตัวเองบ้าง มันไม่ได้เป็นการเห็นแก่ตัวหรอกนะ เพราะที่ผ่านมารักคนอื่นมามากพอแล้ว นานแค่ไหนแล้วที่ไม่ใส่ใจตัวเองเลย นานแค่ไหนแล้วที่คิดถึงตัวเองเป็นคนสุดท้าย นานแค่ไหนแล้วที่ต้องทำเป็นรับได้ทุกเรื่อง นานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้ยิ้มกว้างๆหัวเราะดังๆให้สุดๆ ไม่ว่าจะผ่านอะไรมา ไม่ว่าจะเจ็บปวดแค่ไหน กลับมาดูแลใจตัวเองบ้างนะ แต่นี้ต่อไป คนที่ควรใส่ใจและควรรักให้มาก ก็คงเป็นตัวของเราเองนี่แหละ เพราะตราบใดที่ยังรักตัวเองไม่ได้ ก็อย่าหวังว่าจะให้ใครมารักเราได้เลยนะ และก็อย่าหวังว่าเราจะรักใครได้เหมือนกัน เพราะความรักที่ใช่ต้องเริ่มจากการรักตัวเองให้เป็นก่อน แล้วจะรักสิ่งอื่นๆรอบตัวเราได้